ก็แป๊บเดียวเราฮอมาลงแป๊บเดียว
ซ่อม
ผม จะย้ายผู้ในการศูนย์ใจก็เสียเวลาหน่อย ไปเป็นให้มัน
ตัวเม็ดนะให้ให้เป็นต้นกล้าก่อนเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปที่ผสมดิน
พันธุ์กล้า
ใส่บรรจุลงลงถุงแล้วก็เสร็จแล้วก็จะมาที่ปลูก
ไอ้สองสองแสนต้นกล้านะ
ครับสองแสนต้นกล้า
ไปสองท่านที่ที่ดารา
เจษฎารุ่นน้อง ตะกี้โทรมาอยู่
ครับ
สวัสดีนะ
ผมตั้งแต่มศหนึ่งถึงมศห้าเนี่ย
ผมเอาเลยผม
ครับ ฮะแล้วก็เราก็นำมาเพาะโดยโดยใช้นักวิจัยของที่เนี่ยมาเพาะเขาให้มาจำนวนหนึ่งร้อยกิโลหนึ่งร้อยกิโลนี่ก็ได้อย่างละ
ที่เพื่อมาติดตาม
เราปลูกเสริม
อ๋อปลูกในใต้ใต้ทุเรียนได้
ดูโครงการกาแฟซึ่งก่อนหน้านี้
ใช่ครับ
นะไอ
ทางกรมน
อารา
คือ
เองก็ได้
อา
อาราบิ
มีการสนับสนุน
ราบิก้าเนี่ยจะต้องมี
ก้าเนี่ยนะ
เกษตรกรใน
ร่มเงา
อ่
พื้นที่นะครับ
จะต้องมีร่ม
า
นะครับติดตามทาง
ไร่นะ ที่ว่าเนี่ยพันหนึ่งร้อยไร่ใช่ไหม
พลโท
ที่เข้าร่วมโครงการครับ
ส่งเสริม
ได้ได้ส่งเสริมเกษตรกรให้ปลูก กาแฟพันธุ์โรบัสต้านะครับจำนวนสอง สองหมื่น ต้นแล้วก็แจกจ่ายให้พี่น้องเกษตรกร ในพื้นที่ซึ่งมีความเป็นพื้นที่ที่มีความเหมาะสมที่จะ ขยายพืชพันธุ์ กาแฟชนิดนี้นะครับซึ่ง เป็นความต้องการของพี่น้องประชาชนด้วยแล้วก็เรื่องของการส่งเสริมทางเศรษฐกิจของภาครัฐนะครับ โดยกรมนภาคสี่ส่วนหน้าก็ช่วยเหลือ กับสบตนะครับในในการดำเนินการ และต่อมาจาก ผลผลิตที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้มีการ วิจัยเพิ่มเติมนะครับ ทางท่านผอ.ศูนย์วิจัย พืชสวนยะลาเนี่ยก็ได้นำพันธุ์มาจากทางเชียงใหม่นะครับ เป็น อาราบิก้านะครับซึ่งเหมาะกับในพื้นที่ ทานโตนะครับ เบตงบันนังสตานะครับซึ่ง ทราบว่าด้วยสภาพอากาศด้วยสภาพพื้นที่ที่เป็น เนินเขานะครับระดับประมาณสามร้อยขึ้นไปแล้วก็อยู่มีร่ม ไม้ที่กาแฟชนิดนี้จะสามารถเจริญเติบโตได้ดีให้ผลผลิตได้ดีนะครับ ก็เริ่ม จากนั้นก็พี่น้องเกษตรกรที่มีความต้องการก็มา ดำเนินการกันตั้งแต่เรื่องของการเพาะพันธุ์นะครับการเตรียมดิน ขยายพันธุ์ต้นกล้าแล้วก็ รอให้ต้นกล้าเติบโตได้ระยะเวลาก็น่าจะประมาณต้นเดือน ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนประมาณ สองแสน ต้นนะครับ สองแสน กว่าต้นแล้วก็จะแจกจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนำไปสู่การเพาะปลูกจากนั้นก็ระยะเวลาอีกประมาณสักสามปีก็จะได้เก็บเกี่ยว ซึ่งตลาด รองรับ พวกเราก็ทราบแล้วว่าในในเรื่องของกาแฟในขณะนี้ตลาดขยายตัวมากเป็นความต้องการของของ ของ พี่น้องประชาชนนะไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือผู้คนทั่วไป มักจะนิยมดื่มกาแฟกัน เราก็ได้รับการสนับสนุน นอกเหนือจาก ศูนย์วิจัยพืชสวนยะลาแล้วนะครับยังมีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตการไฟฟ้าภูมิภาคที่เขาให้ต้นทุนในเรื่องของการดำเนินการ การตั้งแต่เรื่องของการวิจัยการเพาะพันธุ์นะครับการเตรียมดินอะไรต่างๆนะครับจนไปสู่การแจกจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรในการที่จะ นำไปเพาะปลูกต่อไป ก็ ตอนนี้ขยายไป หนึ่งพัน กว่าไร่ แล้วก็มีเกษตรกรมีพี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมโครงการที่นี่ก็สองร้อยกว่าสองร้อยสิบห้ารายนะครับแล้วก็เดี๋ยวที่ทางเบตงบันดังสตาร์ก็จะมาร่วมอีก รู้สึกว่าจะประมาณขนาดนี้สี่ร้อยกว่าแล้วนะครับสี่ร้อยกว่า
ถือเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวแล้วก็การพัฒนา
เอ่อควบคู่กันไปนะครับทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนได้ ดำเนินการทางการเกษตรในพื้นที่ของตนเอง ด้วย พืชผลทางการเกษตรที่ที่มันเหมาะสำหรับพี่น้องเหล่านั้นนะครับกับครอบครัวซึ่งสามารถที่จะดำเนินการเองได้เราไม่มีความจำเป็นที่ต้องใช้เครื่องจักร นะครับใช้วิธีการเราก็จะเห็นว่าตั้งแต่การเพาะพันธุ์นะครับแล้วก็การปลูกต้นกล้าเตรียมดินอะไรต่างๆเราไม่ได้ใช้เครื่องจักรใช้พี่น้องประชาชนมาเรียนรู้ และต่อไป เกษตรกร ที่เพาะปลูกกาแฟเหล่านี้ก็สามารถที่จะไปดำเนินการเองได้ นะครับไปพัฒนาต่อยอดนะครับในพื้นที่ของตนเอง แล้วครอบครัว ก็จะทุกคนมีมีส่วนในการในการเตรียมการได้หมดนะครับ จนกระทั่งไปเก็บเกี่ยวนะเก็บเกี่ยวในครอบครัวก็เหมือนที่ท่านผอ.บอกว่า ก็คนในครอบครัวก็สามารถที่จะ ร่วมกันนะ พ่อแม่ลูกนะครับไปเก็บเกี่ยวกาแฟมานะครับแล้วก็เตรียมการที่จะส่งออก ขายสู่ตลาดต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นการ ทำให้ครอบครัวเกิดความอบอุ่นนะครับทางสังคมผู้คนก็มีงานทำไม่อพยพโยกย้ายถิ่นฐาน เศรษฐกิจชุมชนก็ดีขึ้นแล้วก็จะทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ผมว่า มีความมั่นคงครับ และขณะนี้ก็ก็มาเริ่มต้นที่จะศึกษากันได้นะครับ เราก็ส่งเสริมนะครับตั้งแต่ที่ผมบอกว่าเตรียมเม็ดพันธุ์แล้วก็ เตรียมดิน มาเพาะกล้า จากเพาะกล้าได้ระยะเวลา กล้าโตแล้วก็แข็งแรงแล้วก็สามารถที่จะไป ไป ปลูกในพื้นที่ของตนเองได้ในขณะที่ในขณะที่เพาะพันธุ์ระหว่างกล้าที่จะเติบโตเนี่ยเราก็ไปเตรียมดินเตรียมพื้นที่ของตนเองนะครับแล้วก็เพาะปลูกไป ตาต้นนะ
ใช่ค่ะต้องใส่ทีละต้น
ผมไม่ค่อยถนัดกับกาแฟเนี่ย แต่ถ้าปลูกมะพร้าวแล้วโอเค ที่บ้านผมปลูกมะพร้าวน้ำหอมไว้ อืม เหมือนบัวบกเลย ตะกี้ผมบอกว่าผอเพาะบัวบกไว้ด้วย
คือลักษณะใบจะคล้ายกันมากครับ จะคล้ายกันมาก โดยเฉพาะระยะปีกผีเสื้อจะเหมือนกับใบบัวบก
นะ
นี่จับ
นะครับ
อืม
จับง่ายๆแบบนี้ก็ได้ค่ะจับทีละ
คือคือ นี่มันพอมันใส่นี่ไงป้า พอใส่ถุงมือนี่มันจับยาก ที่จริงอะผมถนัดแบบไม่ใส่ถุงมือ แต่เดี๋ยวมันเชื้อโรคอะไรเข้าอีกเนี่ยพอมันใส่ถุงมือมันจับยาก ใช่ใช่ไหมท่านนายอำเภอ นะพอใส่ถุงมือจะ
ต้องบีบให้แน่นนะคะต้องบีบให้แน่นถ้าไม่แน่นมันจะ
เออ ไม่แน่นมันจะ
ถ้ามันตายค่ะ
มันจะตาย
ใช้
บีบโคนให้แน่น มันมีจตุรงค์แหย่มบ้านอยู่คนนึง